はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกลับเข้าสู่เกม Phantasy Star Online ทู นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำ quest ประจำอีเวนต์หน้าฝนของปี สองพันยี่สิบ นี้กันนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ ตัว quest ที่ว่านี้จะมีแค่ตัวภารกิจ Ark Mission เท่านั้นนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อของ Ark Mission จากนั้นก็เลือกหัวข้อที่ สี่ ที่เป็น Special Mission นะครับ แล้วก็ภารกิจในครั้งนี้นอกจากจะมีของอากิจกรรมฤดูฝนแล้วเนี่ย มันยังมีภารกิจที่มีการอัปเดตในเรื่องใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะขออธิบายไปพร้อมกันเลยก็แล้วกันเนอะ ก็เริ่มจากภารกิจที่เป็นการอัปเดตในเรื่องใหม่ก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็น สี่ ภารกิจบนนี้เลย ก็เริ่มจากภารกิจแรกนะครับ ภารกิจแรกนะครับ เป็นภารกิจที่จะให้เราผ่าน quest ตัวนี้ ซึ่งเป็น quest ใน Story Quest เนื้อเรื่อง Episode หก Chapter ห้า นะครับ ให้เราผ่านให้ได้ หนึ่ง ครั้งก็จะผ่านเงื่อนไขแล้ว ของรางวัลก็จะเป็น สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็บัตรเลออนเทนะแบบ B อีก หนึ่ง ใบนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ใช้สำหรับในการแลกของกับ เอ็น พี ซี เลออนเทนะ จากนั้นภารกิจที่สองนะครับ ภารกิจที่ สอง ก็จะคล้ายๆกันเลย ก็คือให้เราไปเล่น quest ของ Story Quest ในเนื้อเรื่อง Episode หก Chapter ห้า ซึ่งเป็น quest ที่อยู่ต่อมาจากเงื่อนไขอันข้างบนเลยนะครับ ให้เราเล่น quest ต่อเนื่องมา ก็จะผ่านภารกิจอันที่ สอง ไปด้วย ของรางวัลก็จะเป็น สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ยังได้รับบัตรที่ใช้สำหรับในการได้ออฟอีก ห้า ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ หนึ่ง กับภารกิจที่สองนะครับ จะเป็นภารกิจที่เราจะได้รับไอเทมแค่ครั้งเดียวต่อ หนึ่ง ไอ ดี นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีหลายตัวละครเนี่ย แล้วทำการส่งภารกิจตัวแรกไปแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วเราไปเล่นตัวละครที่ สอง เราจะได้รับแค่ อี เอ็กซ์ พี เท่านั้น แต่ว่าเรื่องของตัวไอเทมที่แบบเป็นบัตรเลออนเทนากับบัตรไดออฟเนี่ย จะไม่สามารถได้รับได้อีกแล้วนะครับ โอเค จากนั้นภารกิจที่สามนะครับ ภารกิจที่สามนะครับ เป็นภารกิจที่จะให้เราไปกำจัด monster ให้ครบ ห้าสิบ ตัว ซึ่งเป็น monster เผ่าหุ่นยนต์ที่มาใน episode หก นั่นเองนะครับ ให้เรากำจัดมาให้ครบ ห้าสิบ ตัว ส่วนเงื่อนไขอื่นๆ ก็คือ monster ต้องเป็นเลเวลตั้งแต่ หนึ่ง ขึ้นไป หมายความว่าไม่มีการจำกัดระดับในการลงเลยนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น หมื่น เมเซนต้า สองหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญ Weapon Base สองพันยี่สิบ อีก สิบ อันด้วยกันนะครับ จากนั้นภารกิจที่ สี่ ภารกิจที่ สี่ นะครับ ก็คล้ายๆกันเลย ให้เรากำจัด monster ให้ครบ ห้าสิบ ตัว แต่ว่าทีนี้จะเป็น monster เผ่าปีศาจนะครับ ซึ่ง monster เผ่าปีศาจก็คือเป็น monster ที่มาใน episode ห้า อย่างเช่นพวกอ่า Goblin Golem Salamander อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขเป็น monster level หนึ่งขึ้นไปเหมือนกันด้วย ของรางวัลก็จะเป็น หมื่น เมเซนต้า สองหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญ Cobalt Medal อีก สิบ อันด้วยกันนะครับ ซึ่งภารกิจที่ สาม กับภารกิจที่ สี่ นะครับ เป็นภารกิจที่เราสามารถทำซ้ำได้หลังจากส่งไปแล้ว ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ โอเค นี่คือ สี่ ภารกิจของตัว อีเวนต์การอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่ จากนั้นก็จะเป็นตัวภารกิจของกิจกรรมหน้าฝนนะครับ ก็เริ่มจากภารกิจอันแรกก็คือภารกิจตัวนี้นะครับ ภารกิจอันนี้นะครับ คือภารกิจที่จะให้เราไปลง Emergency Quest ของกิจกรรมฤดูฝนก็คือ อ่า In the Driving Rain สอง พันยี่สิบ นะครับ ให้เราผ่านมาให้ได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆก็คือจะต้องลงตั้งแต่ระดับ Hard ขึ้นไป หมายความว่าไม่มีการจำกัดระดับในการลงนะครับ เพราะว่าเงื่อนระดับต่ำสุดของ quest อันเนี้ยก็คือระดับ Hard อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ลงอา quest อันนี้แบบ Trigger Quest ก็จะนับในการผ่านเงื่อนไขด้วยเช่นกันนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Lambda Grinder อีก หนึ่ง อันนะครับ แน่นอนว่าภารกิจนี้คือภารกิจที่เราสามารถทำซ้ำได้ด้วยนะครับ โอเค ถัดมาภารกิจที่ สอง ของกิจกรรมฤดูฝนนะครับ ก็จะเป็นภารกิจตัวนี้ เป็นเงื่อนไขเหมือนเมื่อตะกี้นี้เลยครับ ก็คือให้เราผ่าน อี คิว ของกิจกรรมฤดูฝน แต่ว่าคราวนี้เราต้องผ่านให้ครบทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ เงื่อนไขเหมือนเดิมก็คือต้องลงตั้งแต่ระดับ Hard เป็นต้นไป ลงผ่าน Trigger Quest ก็สามารถรับได้เหมือนกัน ของรางวัลก็จะเป็น หมื่น เมเซนต้า สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ดี ไว ที่ใช้สำหรับเปลี่ยนรูปร่างมาร์คให้กลายเป็นตัวกิซึเนะอาเมะนะครับ โอเค ถัดมาภารกิจที่ สาม นะครับ ภารกิจที่ สาม ก็เหมือนกันเลย เมื่อตะกี้นี้ผ่าน ห้า ครั้งใช่ไหมครับ คราวนี้ต้องผ่านให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น หมื่น เมเซนต้า สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ดี ไว ที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนรูปร่างมาร์กเนี่ยให้กลายเป็นตัวคาเอลุนนะครับ โอเค ถัดมาภารกิจที่เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัดมาเป็นภารกิจที่ สี่ นะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นภารกิจที่ สี่ขีดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำการส่งภารกิจตัวนี้ไปแล้วปุ๊บ มันก็จะมีการเพิ่มภารกิจที่ สี่ขีดสอง สี่ขีดสาม แล้วก็ สี่ขีดสี่ เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมันเหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือให้เราผ่าน Emergency Trial ให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ ซึ่งภารกิจอันนี้นะครับ Emergency Trial ที่ว่าเนี่ยมันก็คืออาเหตุการณ์ที่เราเจอใน quest ที่แบบมันจะมีการประกาศ quest ขึ้นมาว่า Emergency Code ซึ่งตรงนี้จะถูกเรียกว่า Emergency Trial นะครับอ่าสำหรับภารกิจที่ สี่ขีดหนึ่ง เนี่ยจะให้เราผ่าน Emergency Trial ให้ครบ สิบ ครั้งก็จะผ่านเงื่อนไขแล้วนะครับ โอเค ของรางวัลก็จะเป็น ห้าพัน เมเซนต้า หนึ่งหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Rare Drop บวกอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่ง อันด้วยนะครับ ต่อไปภารกิจที่ สี่ขีดสอง ให้เราผ่าน Emergency Trial ให้ครบ สิบห้า ครั้ง ของรางวัลจะเป็น หมื่น เมเซนต้า สองหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญ Weapon Base สองพันยี่สิบ อีก สี่สิบ อันนะครับ ต่อไปภารกิจที่ สี่ขีดสาม ให้เราผ่าน Emergency Trial ให้ครบ ยี่สิบ ครั้ง ของรางวัลก็จะเป็น ห้าพัน เมเซนต้า หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ยังได้รับไตบูท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สี่ อันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดไปภารกิจที่ สี่ขีดสี่ นะครับ ให้เราผ่าน Emergency Trial ให้ครบ สามสิบ ครั้ง ของรางวัลก็จะเป็น สามหมื่น เมเซนต้า สี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อาหลอดที่จะสำหรับการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดการทำ orb อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ นี่คือภารกิจที่ สี่ นะ ให้เราทำการผ่านภารกิจอันแรกก่อน จากนั้นถ้าเราทำการกดส่งไปปุ๊บ มันก็จะมีการเพิ่มภารกิจอันที่ สอง สาม สี่ มานะครับ โอเค ต่อไปภารกิจที่ ห้า นะครับ ภารกิจที่ ห้า นะครับ จะเป็นภารกิจที่ให้เราไปเล่น Black Knack ที่ Casino Area นะครับ และต้องเล่นให้ชนะด้วยนะ ถ้าหากว่าเราเล่นแล้วแพ้เนี่ย มันจะไม่นับในการผ่านเงื่อนไขของภารกิจตัวนี้นะครับ ของรางวัลก็จะเป็น ห้าพัน เมเซนต้า หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็บัตรเรียวเทนะแบบ A อีก หนึ่ง อันด้วยนะครับ ซึ่งภารกิจอันนี้หลังจากทำเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมีการเพิ่มภารกิจตัวต่อไปเข้ามาด้วย ก็คือภารกิจที่ ห้าขีดสอง นะครับ ภารกิจที่ ห้าขีดสอง นะครับ เป็นภารกิจที่ให้เราไปทำ quest Client Order ของ เอ็น พี ซี Doluche นะครับ ซึ่งเป็น เอ็น พี ซี ที่มาจากการ collaborate กับอนิเมะ Pusoni Komi ซีซั่นสอง นะครับ ซึ่งเงื่อนไขการทำ quest Client Order เนี่ย ก็ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนกันละกัน เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ตัว ไอ ด้านบนขวาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น ห้าพัน เมเซนต้า หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จะได้รับบัตร Salon Free Pass อีกหนึ่งใบด้วยนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นภารกิจที่ หก ของกิจกรรมฤดูฝนก็คือเป็นภารกิจตัวนี้นะครับ เป็นภารกิจที่จะให้เราไปผ่าน อ่า Emergency Quest ของตัว Boss Omega File Rooster นะครับ ให้เราผ่านบอสตัวนี้มา โดยมีเงื่อนไขที่ว่าต้องลงตั้งแต่ระดับ Hard เป็นต้นไป ให้ครบทั้งหมด ห้า ครั้ง ก็จะผ่านเงื่อนไขนะครับ ซึ่งถามว่าใครที่จะลงแบบ Trigger Quest เนี่ย ก็จะนับในการผ่านเงื่อนไขด้วยเช่นกันนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เมเซนต้า สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็บัตรที่ใช้สำหรับในการย้ายออฟอีก ห้า ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งภารกิจตัวนี้เป็นภารกิจที่เราจะได้รับไอเทมแค่ครั้งเดียวต่อ หนึ่ง ไอ ดี นะครับ ส่วนภารกิจที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นภารกิจที่เราสามารถได้รับซ้ำได้ถ้าหากว่าเรามีการเล่นหลายตัวละคร แต่ว่าภารกิจที่แบบมันจะทำซ้ำได้แบบเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีแค่ภารกิจอันแรกสุดเท่านั้นนะครับ เป็นภารกิจที่ให้เราลง อี คิว ให้เราผ่านหนึ่งครั้งก็จะได้รับของรางวัล แล้วก็จะมีระยะเวลาในการรีเนี่ย ยี่สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ โอเค นี่คือภารกิจทั้งหมดของทั้งอีเวนต์ของการอัปเดตกิจกรรม อัปเดตเนื้อเรื่องใหม่ แล้วก็จะเป็นของตัวกิจกรรมฤดูฝนนะครับ แน่นอนว่าภารกิจทั้งหมดนี้จะมีระยะเวลาจำกัดด้วยนะครับ เราสามารถทำภารกิจทั้งหมดนี้ได้จนถึงแค่วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจไอเทมชิ้นไหนเนี่ย ก็อย่าลืมมาทำให้สำเร็จก่อนถึงวันนั้นด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวภารกิจ Special Mission ของทั้งสองกิจกรรมนี้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนไป เอ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน